ตอนนี้ก็เรียกว่าจัดแอคชั่นกันแบบเต็มๆนะครับ กับการเปิดตัวสองร่างใหม่ KAMEN RIDER GAVV บริษัทซอเบฟอร์มและ KAMEN RIDER WAREN ช็อกโคฟอร์มของกาบุก็เรียกว่าปล่อยของใหม่กันแบบเต็มที่ แต่ถ้าพูดถึง story ที่มาที่ไปของร่าง ผมก็คิดเห็นเหมือนกับหลายๆคนนะครับ ที่บอกกันว่าร่างเค้กทำออกมาได้ค่อนข้างดีกว่า เพราะดูมีที่มาที่ไป ส่วนตัวไอศครีมเหมือนจะจับใส่กันมาดื้อๆซะงั้น ทางด้านวาเลนเอง หลังจากน่วมกันมานาน คราวนี้ก็ได้มีฉากเท่ๆกับเขาบ้าง ซึ่งผมว่าร่างช็อกโคก็ดูดุใช้ได้กันเลย ในส่วนความสัมพันธ์ของโชมะกับฮันโตะก็ยังคงไม่คืนดีกัน ผมว่าอาจจะเป็นแบบนี้ไปจนวาเลนได้ร่างอัปเกรดกันเลยก็ได้ ในส่วนเรื่องราวของตอนนี้ก็ต่อมาจากตอนที่แล้วที่บิทเทอร์กาบุออกอาละวาดและหนีไปด้วยรถบูแคนบักกี้สไปซี่ซึ่งกาบุเองก็ได้ไล่ตามไป แต่ด้วยพละกำลังของเขาที่ยังคงไม่ฟื้นคืน กาบุก็ไม่สามารถสู้ได้และต้องสลบไปทำให้ดาร์กโชมะสามารถหนีไปได้ โชมะก็ได้ซาจิกะมาช่วยเอาไว้ ตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าฮันโตะเป็นคนส่งข่าวเรื่องดาร์กโชมะให้กับซาจิกะและเธอก็รู้แล้วว่าฮันโตะก็คือคาเมเดอร์วาเลนนั่นเอง ฮันโตะที่ได้ไปหาคาทาโร่เพื่อนของเขาก็ต้องพบว่ามันเป็นกับดักของเจ้าของร้านยากินิกุที่ตัวจริงของเขาก็คือกรานิวสมิลกรานิวที่มีลักษณะเป็นหมึกสมิลต้องการแก้แค้นให้กับเพื่อนของเขากรานิวโอทาเคะที่เคยถูกวาเลนจัดการไป อันนี้ผมว่าคิดว่าดูจะแจ็คพอตกันเกินไปหน่อยนะครับกรานิวก็มีกันตั้งเยอะแยะแต่ดันมาเป็นเพื่อนกับกรานิวโอทาเคะที่เป็นตัวเดียวที่ถูกวาเลนจัดการลงได้คาทาโร่ที่หลอกใช้ฮันโตะแต่เขาก็ต้องกลับกลายเป็นฮิโตเพรสกันไปซะเองกรานิวสมิลโจมตีด้วยหมึกที่หยุดการเคลื่อนไหวและทำให้ฮันโตะไม่สามารถแปลงร่างได้ในสภาวะคับขันช็อกโคโกจิโซที่ฮันโตะได้มาจากซูกะในตอนที่แล้วก็ได้กระโดดเข้ามาในวาเลนบัสเตอร์และทำให้เขาหลุดออกมาจากหมึกได้ฮันโตะแปลงร่างเป็นคาเมเดอร์วาเลนช็อกโคฟอร์มที่ในคราวนี้เขามีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมากจนสามารถจัดการกับกรานิวสมิลลงได้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าร่างนี้มีพลังเยอะขึ้นขนาดไหนจากในเว็บ Official ก็บอกกันว่ามีประมาณสามเท่าของร่างฟอร์มหลักกันนะครับก็เรียกว่าได้ตัวคูณกันมาพอสมควรลาเคียที่กลับไปหาเดนเต้ก็หมายจะปลิดชีวิตเขาแต่เดนเต้ก็ได้บอกว่าลาเคียจะจัดการกับเขาก็ได้แต่ขอให้ลาเคียช่วยโชมะกันต่อไปด้วยเพราะเดนเต้ได้เห็นโชมะเติบโตขึ้นและต้องต่อสู้กับเหล่าพี่น้องที่มีความสามารถเหนือกว่าเขาโชมะเพิ่งเอาชนะพี่สาวไปได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นเดนเต้จะฝากโชมะให้ลาเคียดูแลต่อไป ลาเคียที่ได้ยินดังนั้นจึงได้ปลดการแปลงร่างและบอกว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องให้เดนเต้ชดใช้บาปของตัวเองให้ได้ก่อนที่จะกลับไปเดนเต้ก็ได้มอบขนมต่างๆและโทรศัพท์กาบุโฟนเอาไว้ให้กับลาเคียกันด้วยก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็นการปักธงเดนเต้กันไหมนะครับแต่บทมาแบบนี้ก็ดูน่าเป็นห่วงกันจริงๆดาร์คโชมะก็ได้เริ่มออกอาละวาดอีกครั้งเขาแปลงร่างเป็นบิทเทอร์กาบุและทำลายบ้านเมืองเพื่อล่อให้โชมะออกมาโชมะที่ได้ข่าวจากโกจิโซแม้สภาพร่างกายจะย่ำแย่แต่เขาก็ยังจะออกไปต่อสู้เพื่อปกป้องโลกนี้เอาไว้ซึ่งก็แน่นอนว่ากาบุในตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของบิทเทอร์กาบุเลยแม้แต่น้อยซาชิกะที่เข้ามาช่วยก็ทำอะไรไม่ได้เลยเช่นกันลาเคียปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่เขาได้ข่าวมาจากโกจิโซเขาได้แปลงร่างเป็นคาเมเดอร์รัมเพื่อต่อสู้กับบิทเทอร์กาบุในจังหวะนี้เองซาจิกะก็ได้เห็นรถขายขนมและได้เข้าไปทำไอศครีมออกมาเพื่อเอามาให้โชมะได้กินโชมะที่ได้กินไอศครีมก็ได้นึกถึงคำพูดของแม่ของเขาในสมัยที่เขายังคงเป็นเด็กแล้วก็ไม่สบายว่าไอศครีมจะช่วยปลอบประโลมร่างกายและหัวใจที่เหนื่อยล้าตรงนี้หลายๆคนอาจจะฟังดูแล้วตลกว่าไม่สบายทำไมไม่ไปหาหมอแต่ก็มีคนที่บอกมากันว่าคนญี่ปุ่นมีความเชื่อถ้าอุณหภูมิร่างกายขึ้นสูงกินของเย็นๆในปริมาณที่พอดีก็จะสามารถช่วยลดอุณหภูมิร่างกายลงได้หลังจากนั้นโกจิโซตัวใหม่บริษัทซอเบโกจิโซก็ได้ออกมาจากกาบุของโชมะโชมะได้ใช้มันแปลงร่างเป็นร่างฟอร์มใหม่คาเมเดอร์กาบุบริษัทซอเบฟอร์มในร่างนี้กาบุจะต่อสู้ด้วยพลังความเย็นและก็สามารถเลียเกราะตรงส่วนแขนเพื่อปล่อยไอเย็นออกมากันได้ด้วยด้วยพลังใหม่กาบุสามารถใช้ท่าไม้ตายเอาชนะบิทเทอร์กาบุลงได้แต่หลังจากการต่อสู้บริษัทซอเบโกจิโซก็ได้ละลายหายไปก็เป็นรูปแบบใช้ได้ครั้งเดียวเหมือนกับโกจิโซตัวอื่นกันนะครับซาจิกะได้อัปโหลดภาพของกาบุกับบิทเทอร์กาบุลงบนโซเชียลและบอกว่าตัวปลอมได้ถูกตัวจริงจัดการได้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ไม่เข้าใจโชมะผิดกันอีกและฮันโตเองก็คงจะคืนดีกับเขาในเร็วๆนี้กันส่วนลาเคียก็ได้มาอยู่ที่ร้านแฮปปี้พาเระตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพกันสักเท่าไหร่แต่ผมว่าเคมีของลาเคียกับซาจิกะก็ดูจะเข้ากันได้ดีเลยนะครับฮันโตะได้มองไปที่ช็อกโคโกจิโซและคิดว่าถ้าเขามีโกจิโซตัวนี้แล้วก็เขาก็คงเอาชนะกรานิวได้โดยไม่ต้องพึ่งโชมะกันแล้วแต่ทว่าช็อกโคโกจิโซกลับมีรอยยิ้มที่สะท้อนภาพของซูกะขึ้นมาก็เรียกว่ามีแผนการชั่วร้ายกันอยู่แน่นอนในตอนต่อไปด้วยการเชียร์ของโชมะและซาจิกะลาเคียได้เริ่มทำงานพาร์ทไทม์ที่แฮปปี้พาเระงานของเขาก็คือการช่วยเหลือโคจิเด็กหนุ่มที่กำลังจะไปพบกับ Virtual Streamer เป็นครั้งแรกโดยการแนะนำของหวานให้กับเขาขณะเดียวกันฮันโตะกำลังพึงพอใจกับพลังใหม่ที่ได้มาจากช็อกโค โกจิโซที่สร้างโดยซูกะ แต่เขาเริ่มเกิดปัญหาจากสภาพร่างกายที่ผิดปกติแบบกระทันหัน ความน่าสงสัยได้เกิดขึ้น เมื่อ Virtual Streamer ถูกคิดว่าคือกรานิลแต่ทว่าโคจิไม่สนใจคำเตือนของลาเคีย และไปหาสตรีมเมอร์ ลาเคียไม่มีทางเลือก นอกจากต้องไล่ตามเข้าไป และพบว่ากรานิลกำลังจะทำร้ายโคจิ ลาเคียได้ให้โคจิหนีไป และเข้าต่อสู้กับกรานิลแต่ทว่าในตอนจินตนาการถึงความสุขรสชาติของน้ำผึ้งไฮไลท์ของตอนหน้าก็มาเป็นเรื่องราวของลาเคียกันบ้าง ที่ตอนนี้ก็จะได้มาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านแฮปปี้พาเระและก็คงจะได้เจอกับเรื่องราวที่ทำให้เขามาตัดสินใจปกป้องผู้คนกัน ส่วนฮันโตะก็จะได้ไปเจอกับบิทเทอร์กาบุกันอีกครั้ง ก็น่าสนใจว่าหลังจากไป up level มาแล้ว จะพอบวกกันไหวไหม แต่ก็เกริ่นมาแล้วว่าการใช้ช็อกโคกุจิโซมีผลข้างเคียงกันแน่นอน ผมเดาๆว่าอาจจะมาส่งเจ็บปวดแบบรุนแรงหลังใช้อะไรแบบนี้กันนะครับ และที่น่าจับตาดูก็คือ เราอาจจะได้เห็น KAMEN RIDER เบคโผล่กันมาแบบแวบๆกันก็ได้ และนี่ก็เป็นเรื่องกันทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ ยี่สิบสี่ นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอะไรกันบ้าง การเปิดตัวของ KAMEN RIDER GAVV บริษัทซอเบฟอร์ม ออกมาถูกใจกันไหม และผลข้างเคียงที่ฮันโตะต้องเจอจากการใช้ช็อกโคกุจิโซ จะออกมาเป็นอย่างไร ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ